โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Sweet Bonanza นะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้นะครับรอบนี้มีเข้ามาที่ 10,000 นะครับ เดี๋ยวไม้แรกขอจัดหน่อยละกันนะครับไปเดี๋ยวผมขอลด bet หน่อยละกันท่านผู้ชม ผมจะลองซื้อไป bet สัก 45ละกันนะครับตกอยู่ที่ไม้ละ 4,500 นะก็ เกือบครึ่งหนึ่งของทุนที่ผมเข้ามาเล่นเลยนะครับก็วัดดวงหน่อยละกันนะครับแต่ว่าถ้าไม้แรกได้กำไรปุ๊บนี่ผมเลิกเลยนะจะไม่ไปต่อนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ ปั้นต่อนะฮะท่านผู้ชม ไปจัดไปครับหมุนฟรี10รอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ IB8 นะครับเกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมกระต่ายค่าย PG นะครับเมื่อกี้ก็แวะเข้าไปจัดเป็นเกมแรกนะครับ มาลองดูซิว่าเกมนี้จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับบอกเลยเกมนี้ก็คือไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเป็นเกมที่เล่นยากมากนะครับส่วนตัวผมนะ <laughs> แต่ว่าเกมไหนที่มันแตกดีก็อาจจะกลับมาย้ำบ่อยนะครับ มาตัวนี้ได้วินมาประมาณ 1,700 แล้วนะครับโอกาสแตกเหลือแค่6รอบสุดท้ายนะครับ จะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชมไม้แรกถ้าตุยเนี่ยผมว่า คิดยากอยู่นะ มาไหลต่อเลยเพื่อน อุ้ยดอกนี้คูณ15นะครับ มา รอบนี้ก็บอกมา700กว่าบาทนะครับ มาตอนนี้เราก็ได้วินมาได้ครึ่งทางแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับจะได้ทุนคืนนะ <laughs> กำไรเนี่ยเอาไว้ก่อนเลยกันนะฮะท่านผู้ชม ไม้แรกไม่ได้กำไรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าได้ทุนคืนก็ อาจจะมีไม้ต่อไปก็ได้นะครับ มาสู้ต่อเลยท่านผู้ชม มารอบนี้ต่อเปล่า โอเคขอตัวคูณหน่อยแล้วกันนะได้ปะ วิไหลว่ะท่านผู้ชม เริ่มไหลแล้ว โอเคจัดไปเลยครับขอตัวคูณเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ มาดูซิว่ารอบนี้ เต็มๆครับท่านผู้ชมคูณเท่าไหร่วะ อุ๊ย โอ้โห37ท่านผู้ชมเรียบร้อยบวกมา 9,000 กว่าบาทรู้เรื่องเลยครับผมตุ้มเดียวนี่คือได้ทั้งทุนกับกำไรเลยนะครับ มา รอบสุดท้าย โอเคโอ้โหไม้แรก ก็ถือว่าพอได้อยู่นะท่านผู้ชมนึกว่าจะไม่ได้กำไรแล้วนะครับ ไป จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 17,000 แล้วนะครับเอาเข้ามา10,000 กว่าบาทนะกำไรก็ประมาณ 7,000 นะครับโอเคผมว่า ไม่ไปต่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปหาเกมใหม่เล่นต่อกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ